ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย ลงทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำศึกคิงส์คัพครั้งที่ 50 ที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 11 ตุลาคม โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ของวัน หลังจากที่มีการฝึกซ้อมมาแล้วในช่วงเช้า โดยโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิได้มีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการฝึกซ้อม หลังจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นไปที่การฝึกความทนทานของระบบการหายใจ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนการฝึกซ้อม ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทยเปิดเผยว่า รู้สึกดีใจครับที่ได้มาแข่งที่จังหวัดสงขลา ยิ่งเป็นประเทศไทยด้วย ยิ่งดีใจที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวไทย นักฟุตบอลสตาฟโค้ชก็มาเพื่อคว้าแชมป์รายการนี้ ตอนนี้สภาพทีมมีการพูดคุยกันเรื่องแท็กติก เพราะโค้ชอยากให้เข้าใจแท็กติกมากที่สุด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย จะลงแข่งขันพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ 11 ตุลาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกา ติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทย